สวัสดีครับ เราทุกคนต่างก็อยากให้บ้านเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันในบ้านของเราเองเนี่ย มันสะอาดแล้วก็ปลอดภัยจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า มีภัยร้ายอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วเทคโนโลยีแบบไหนที่จะช่วยให้เราหายใจได้เต็มปอดอย่างสบายใจในบ้านของเราเองครับ
ใช่ครับ อากาศในบ้านที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด แท้ที่จริงแล้วมันสะอาดแค่ไหนกันแน่ เพราะบางทีภัยร้ายที่สุด อาจเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำไป
พอพูดถึงมลพิษในอากาศเนี่ยนะคะ ชื่อแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวของทุกคนเลยก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับ มันคือฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นเหมือนมาตรฐานที่เราใช้วัดคุณภาพอากาศกันมาตลอดเลย
แต่จะเป็นยังไงครับ ถ้าภัยคุกคามที่น่ากลัวจริงๆอ่ะมันมีขนาดเล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เรากังวลกันอยู่เนี่ยถึง หนึ่งพัน เท่า ลองนึกภาพตามนะครับ อนุภาคที่มันเล็กจิ๋วซะจนแทบไม่มีอะไรจะหยุดยั้งมันได้เลย
ครับ และนี่คือภัยร้ายที่มองไม่เห็น เป็นอนุภาคที่เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า แบบเทียบกันไม่ติดเลย และเนี่ยแหละครับ คือความท้าทายใหม่ของการกรองอากาศในยุคนี้เลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ลองดูการเปรียบเทียบขนาดนี้สิครับ ทางซ้ายมือคือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราว่าเล็กแล้วนะ ส่วนทางขวามือคืออนุภาคขนาดแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน โอ้โห เล็กกว่ากันเป็นพันเท่าเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถเล็ดลอดผ่านแผ่นกรองอากาศธรรมดาไปได้อย่างสบายๆเลย
แล้วพอเราเจอกับภัยคุกคามที่มันเล็กขนาดนี้ ทางออกก็ต้องเหนือชั้นกว่าจริงไหมครับ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเทคโนโลยีแบบไหนที่จะมารับมือกับอนุภาคที่เล็กจนน่าทึ่งขนาดนี้ได้
เทคโนโลยีในเครื่องกรองอากาศ Atmosphere เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อจัดการกับอนุภาคที่เล็กที่สุดได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนเลยครับ ซึ่งถ้าจะให้เทียบกันนะ ก็คือเล็กกว่าไวรัสบางชนิดซะอีก
ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ประสิทธิภาพการกรองครับ สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว คือพูดง่ายๆว่า อากาศที่ผ่านแผ่นกรองเข้าไปแค่ครั้งเดียวเนี่ย อนุภาคขนาดเล็กจิ๋วพวกนี้แทบจะไม่มีโอกาสเล็ดลอดออกมาได้เลย
แล้วอะไรคือเบื้องหลังประสิทธิภาพที่ว่ามาทั้งหมดนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกกันที่เทคโนโลยีที่ทำให้การกรองอากาศในระดับนี้มันเป็นไปได้จริงกันครับ มาตรฐานของเครื่องกรองอากาศที่หลาย ๆ คนรู้จักกันดีก็คือแผ่นกรอง HEPA ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในการดักจับฝุ่นละอองนั่นแหละครับ
แต่เทคโนโลยีในเครื่องนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ HEPA ธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันถูกเรียกว่า Better HEPA คือเป็นการยกระดับมาตรฐานการกรองให้มันเหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ทั้งในเรื่องของความละเอียดแล้วก็ประสิทธิภาพ
หัวใจสำคัญของมันก็คือระบบการกรอง สาม ขั้นตอนเนี่ยแหละครับ ด่านแรกเลยนะฮะ แผ่นกรองหยาบ คอยดักจับฝุ่นชิ้นใหญ่ ๆ อย่างเส้นผมหรือว่าขนสัตว์ ด่านที่ สอง ก็คือพระเอกของเรา แผ่นกรอง Better HEPA ที่จัดการกับอนุภาคเล็กจิ๋ว และด่านสุดท้ายคือแผ่นกรองกลิ่นคาร์บอน ที่มีพื้นที่ผิวเทียบเท่ากับสนามฟุตบอลหลายสนามเลยนะครับทำให้มันสามารถดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆ แต่แผ่นกรองที่มีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ ก็ต้องการหัวใจสำคัญที่ทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นก็คือมอเตอร์ครับ ซึ่งในเครื่องนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์คุณภาพสูง ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษตามมาตรฐานของเยอรมนีเลย แล้วมอเตอร์ตัวนี้มันดียังไง ก็คือมันถูกสร้างมาให้ทนทานมาก ๆ เพื่อการใช้งานระยะยาวทำให้เรามั่นใจได้ว่าประสิทธิภาพการกรองจะสูงสุดอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันทำงานได้เงียบมากครับ โอเคครับ เราคุยเรื่องสเปคทางเทคนิคกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมาดูคุณประโยชน์ที่เราจะสัมผัสได้จริง ๆ กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือความเงียบ ความทนทาน และความมั่นใจที่ผู้ใช้งานจะได้รับครับ
ด้วยการทำงานที่เงียบของมอเตอร์นี่แหละครับ ที่ทำให้เครื่องนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการพักผ่อน โดยที่เราไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีเสียงมารบกวนการนอนหลับอีกต่อไป
และนี่คือสิ่งที่สะท้อนความมั่นใจในคุณภาพ แล้วก็ความทนทานของผลิตภัณฑ์ได้ดีที่สุดเลยครับ ก็คือการเป็นแบรนด์เดียวที่กล้ามอบการรับประกันความพึงพอใจที่ยาวนานที่สุดในตลาด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าประสิทธิภาพที่พูดมาทั้งหมดนี้ ไม่ได้เป็นแค่คำกล่าวอ้างลอยๆ นะครับ เราจะมาดูบทพิสูจน์ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกกันครับ ข้อมูลเหล่านี้ยืนยันคุณภาพได้แบบชัดเจนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพตามมาตรฐาน HEPA ของยุโรปที่เข้มงวดมากๆ การยืนยันตำแหน่งยอดขายอันดับหนึ่งของโลกจากสถาบันวิจัยที่น่าเชื่อถือ และผลการทดสอบจากห้องปฏิบัติการอิสระอีกมากมาย ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์คุณภาพระดับโลกจริง ๆ ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองกลับมาถามตัวเองกันดูนะครับ เราปกป้องบ้านด้วยกุญแจ ด้วยระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ แต่เราได้ทำมากพอแล้วหรือยัง ที่จะปกป้องอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันในบ้านของเราเองครับ